สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โท Tarot วิ่ง โอเค วันนี้ก็จะมาเป็นผมสั้นหน่อยๆ แต่ว่าเรายังไม่ตัดผมนะคะ ยังผมยาวเหมือนเดิม โอเค มา ก็ตลกดีนะคะ แบบว่าบางวัน บางวันทำผมสั้น บางวันทำผมยาวอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วแต่อารมณ์ สนุกสนุกดี เป็นการที่แบบว่า เออ เล่นกับผมตัวเอง ไม่ว่าจะสั้นจะยาวแล้วก็มีความสุขกับเรื่องเล็กๆเสมอ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ มาดูกันว่ามันจะเป็นพลังงานอะไร เพราะว่าตรงนี้คือมันเป็นพลังงานบวกที่ไข่ต้องการมาส่งให้กับทุกคนในยามค่ำคืน และจะบอกเลยว่านี่คือพลังงานที่มีหลายคนถามเข้ามา แล้วอยากให้ไข่ทำ เป็นพลังงาน Future Love สำหรับ Energy คนโสดที่เป็น Single Energy Random เย่ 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 มาดูกันนะคะว่าพลังงานเป็นยังไง เพราะว่าตรงนี้คือบอกเลยว่าไพ่สวยมาก ไพ่ใบแรกขึ้นมาเลยไม่เสียเวลา Wedding คนโสดตรงนี้ใครบอกเลยว่าใครที่คุณมีเกณฑ์เนี่ย หลังจากเนี้ยใครจะใครตรงนี้บอกเลยนะ คนมีการที่จะมีใครเข้ามาแบบที่เป็นคู่ชีวิต ใครตรงนี้ที่เป็นโสด มีโอกาสที่จะมีใครที่แบบว่าเข้ามาแบบที่ว่าคุณและเขาสามารถมีอนาคตร่วมกัน หรือมีความที่ว่าความสัมพันธ์พัฒนาไปในทางที่ดี แล้วบางคนไปถึงขั้นแต่งได้ และเพราะอะไรมันมีไพ่ฮันนีมูนน่ะ wedding มากับฮันนีมูนน่ะ ความรักที่แบบเป็น moment ที่แบบโรแมนติกหวานชื่นรื่นรมแบบรออยู่ คือไพ่สวยมาก แล้วมี children ด้วยอ่ะ คือใครบางคนตรงเนี้ย ถ้าเป็นโสดแล้วในอนาคตมีเกณฑ์ลักษณะที่ว่า เจอคู่ชีวิตคู่แต่งอะแต่งงานฮันนีมูน มีลูก คือเป็น step เลยอะเฮ้ย ไข่ชอบพลังงานแบบนี้มากเลยอะแปลก มารับพลังงานบวกเยอะๆนะคะ ขอให้หลายๆคนมาดูคลิปนี้นะคะ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พลังงานสวยมาก เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พลังงานแบบว่า เออ แปลกอะ wedding แต่งงาน มีคู่ชีวิตที่ดี หรือเจอคนที่คบกันแล้วแบบคบดีๆ มีแผนท่องเที่ยว หรือมีแผนที่ฮันนีมูนได้ คือจะบอกงี้ค่ะ มันเป็นพลังงานแบบนี้ มันเป็นพลังงานที่ว่าถ้าใครที่มีเกณฑ์ที่ไปถึงขั้นแต่งงานเลยเนี่ยเนี่ยคือตามนี้เลยแต่งงาน ฮันนีมูนมีลูก แต่ถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะของคนโสดที่แบบว่าเออมีความสัมพันธ์บางอย่างที่เข้ามาแบบที่ดีก็คือบางท่านอาจจะเป็นพลังงานที่เข้ามาแบบที่ความสัมพันธ์พัฒนาแบบมี commitment ได้ แล้วมีมีทริปหรือมีช่วงเวลา moment ที่ดีรออยู่มากๆร่วมกัน แล้วก็ตรงนี้คือ children บางครั้งจะมี moment ของความเหมือนคล้ายๆคบกัน แล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบหัวใจมันกระชุ่มกระชวยเหมือนเป็นเด็กได้อะไรแบบนี้สำหรับบางท่านตรงเนี้ยที่เป็นคนโสด แล้วแบบเป็นความรักที่บวกบวก ที่สำคัญเลยนะ stay optimistic ค่ะ คิดบวกมากๆไข่ถึงบอกว่าคิดบวกมากๆ ดึงพลังงานบวกเข้าไว้เพื่อดึงคนที่เป็นคู่ wedding หรือคู่ชีวิตหรือคู่ที่ดีคู่ที่ใช่เข้ามา My God ใต้ไพ่มี love yourself first คิดบวกและรักตัวเองให้มากค่ะ คนโสด โสด สวย หล่อ รวย หรือว่าอะไรก็ตามแต่ทำชีวิตตัวเองแบบว่าไข่พูดเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นภาพ โสดสวยหล่อรวยทำชีวิตให้เราดูแบบผู้ชายก็ทำชีวิตให้ดี ผู้หญิงก็ทำชีวิตให้มันแบบสวยๆดี คือดึงพลังงานบวกและรักตัวเองไว้ เพราะว่ามันมีพลังงานแบบเนี้ย รออยู่นะ เพราะอะไร ไพ่คือแบบสวยมากเลยอะสี่ไม้เท้าค่ะ นี่คือไพ่ของการฮันนีมูน มีโรแมนติก มีความ moment ที่ดีกับพลังงานของรักในอนาคต คนโสดมีรักในอนาคตที่ดีรออยู่ บางคนมีใครเข้ามาพุ่งทะยานเข้ามาเลย เป็นใครก็ไม่รู้แหละ ที่เข้ามาแบบที่ว่าพร้อมอยากจะเข้ามาพุ่งชน บางคนอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้หรือคนเก่าก็ได้ แต่ตรงนี้มีพลังงานใหม่ๆอยู่ตรงนี้ให้ค่ะ ตรงนี้มีพลังงานใหม่ๆอยู่ตรงนี้มากๆ ตรงนี้พลังงานใหม่มากกว่าพลังงานเก่า แต่พลังงานเก่ามีอยู่นะ แต่มันมันไม่เท่ากับพลังงานใหม่แค่นั้นเอง ตรงนี้นะคะ มีมีใครเข้ามาบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุลมได้มีถุนตุลกุม ตรงนี้ค่ะ temperance บางคนมีลักษณะของการท่องเที่ยวได้อ่ะ อืม ชีพจรลงเท้าท่องเที่ยว บางคนอาจจะเจอรักเพราะท่องเที่ยว หรือบางคนอาจจะเจอรักเพราะว่ามีการที่ใครเข้ามาหรือเราไป ตรงนี้เป็นพลังงานอนาคตได้ไข่ไม่เจาะระยะเวลาว่าต้องเป็นเดือนนี้ หรือเดือนหน้าเป็นอนาคตได้แบบไม่มีไพ่คิดแบบนี้ไม่มีไทม์ไลน์นะคะ แล้วแต่ time frame ของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ตรงนี้บางคนเกี่ยวข้องกับธนูก็ได้ หรือบางคนมีรักที่แบบว่าเดินทางร่วมกันได้ หรือบางคนเจอรักเพราะเดินทางอะไรแบบนี้ได้ ทีนี้ ตรงนี้บางคน oh my god สวยมาก ดูนะ คนโสดจะไม่โสดอีกต่อไป Lover มากันหนึ่งถ้วยขนาดนี้ นี่คือรักที่แบบฟินมาก รักที่แบบเป็นรักเอ่ยรักที่แบบ มีความรักที่เกิดขึ้นมาแล้วเป็นรักโรแมนติกและเป็นคู่รัก lover คู่รัก นะคะ และบางคนเนี่ยบางคนคนโสดรอคอยรักอยู่ หรือรอคอยรักจากทางไกล อะไรก็ตามแต่ค่ะ มันมีพลังงานที่ดีรออยู่ มันมีพลังงาน moment ที่มีความสุขรออยู่คิดบวกมากๆเลย คิดบวกให้มากๆ บางคนตรงนี้นะคะ เนี่ย มีพลังงานบางอย่างที่ลักษณะของการที่ว่าความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง หรือเรื่องราวของความรักของคุณมันมีพลังงานบวก หรือการพัฒนาไปทางที่ดีรออยู่มากๆเลย ใครที่โสดสนิทคือรอคอยความรักที่ดีเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ใครที่แบบคนคุยหรือรออะไรก็ตามแต่ มันมีการที่ว่านี่คือบทสนทนา นี่คือ conversation นี่คืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นลักษณะของการที่ว่าการติดต่อสื่อสาร การพูดคุย social network อะไรก็ตามแต่ หรือ moment ของความรักที่พัฒนาไปทางที่ดีบวกๆรออยู่มากๆ บางคนถ้ามีรักนอกจากจะท่องเที่ยวนอกจากจะมีการเจอระหว่างที่เราไปเจอเขาเขาเจอเราหรืออะไรก็ตาม เอ่อ มีพลังงานของการที่เจอกันทางแบบว่า ออนไลน์ social network connection อะไรแบบนี้ได้ ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานเจ็ดเหรียญ บางคนเนี่ยมีการที่ว่ากำลังรอกำลังมองกำลังส่องกำลังดูจังหวะในเรื่องของสถานการณ์ของความสัมพันธ์ว่าจะพัฒนาจะประเมินจะไปต่อจะอะไรยังไง มันมีมันมีพลังงานของ moment ที่ดีรออยู่ค่ะสำหรับพลังงานตรงนี้ที่ลิงก์กับคุณพลังงานของความรักที่พัฒนาไปในทางที่ดี เหมือนความรักบางครั้งมันต้องลงทุนเขาเรียกว่าความรักที่ดีมันคือการลงทุนที่ดีเหมือนกันมันเหมือนคล้ายๆว่าเราลงทุนอะไรบางอย่างที่เราลงทุนในเรื่องของความรู้สึก เราลงทุนในเรื่องของจิตใจ เราในเรื่องเราลงทุนในเรื่องของความที่ว่าเหมือนแบบ ความใส่ใจ ความที่เหมือนคล้ายๆว่ามีจิตวิญญาณหรือมีความรู้สึกที่ว่าเหมือนแบบว่าเรามีพลังงานบางอย่างที่เป็นการ รัก การแคร์ การแบบเสียสละบางอย่าง คือความรักบางทีมันคือการเสียสละบางอย่าง เสียสละเพื่อเข้าใจคนบางคนที่เรารักเราชอบ หรือว่าเป็นการที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อ ทำให้พลังงานบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่แบบ ที่จะเป็นประเด็นอะ ให้มันเหมือนเบาบางลง หรือว่าเขาเรียกว่าพยายามให้อภัยอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆเพื่อเสียสละตรงเนี้ยให้มันมีพลังงานความรักที่ไปต่อได้หรืออะไรก็ตามแต่ความรักมันเป็นอะไรแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยบอกเลยว่ารับพลังงานบวกไปเพราะว่า ไม่มีไพ่เสียเลยค่ะไม่มีไม่มีไพ่เสียเลยแล้วแบบ สิบเหรียญมากับสิบถ้วยอะ สิบเหรียญสิบถ้วยสี่ไม้เท้า Lover ไพ่พวกนี้ไพ่ฮันนีมูนไพ่แบบนี้ไพ่ความรักที่มี moment ที่ดีไพ่แบบนี้คือไพ่ความรักที่เป็นคู่ไพ่แบบนี้คือความรักที่โรแมนติก ความรักความสุขเนี่ยและไพ่แบบนี้คือจะบอกเลยว่านี่คือไพ่แต่งงานด้วยนะคะ ไพ่แบบที่ว่าเจอใครที่แบบเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคู่แต่งได้ คู่ที่แบบเติมเต็มทั้งความรักความสุข และเป็นโมเมนต์ที่แบบว่า เออ รักเอยรักเอยอะไรแบบเนี้ยนะคะ รักเอย ใครจะชอบพูดคำว่ารักเอยเวลาของความคือรักเอยเนี่ยใครจะใช้คำกับกับกับคำว่าแบบ คู่รักที่แบบรักกันหรือแบบมีโมเมนต์ที่แบบรักดีเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยคือแบบรักเอยใครจะใช้คำว่ารักเอยตลอด ทีนี้แบบ บางคนนะคะ อาจจะดีลกับคนที่แบบว่า เป็นวัยเด็กหรือวัยไล่กันก็ได้ บางคนมีรักกับวัยเด็กได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณ เพราะมันมีไพ่ children ตรงนี้ดีลกับคนวัยต่างก็ได้ Oh my god ไพ่พลังงานตรงนี้ มีไพ่ Queen เหรียญหกถ้วยสิบไม้เท้า อะไรก็ตามแต่ค่ะ เราจะผ่านมันไปได้ แล้วเราก็จะเจอรักที่ดี บางคนมีรักเก่ากลับมาได้ ถ้าเป็นคู่กัน บางคนถ้าเป็นคู่กันที่เป็นคู่แบบคู่จริง ๆ เลย บางคนอาจจะกลับมาแล้วเป็นคู่แต่งกันเลยก็ได้สำหรับบางท่านตรงนี้ ทีนี้ค่ะ มันมีพลังงานที่เป็นไพ่ lover อ่ะใช่ lover oracle มาบอกว่าอะไรรู้ไหม forgiveness ใช่ค่ะ คนโสดบางท่านคุณจะต้องมีอะไรบางอย่างที่อาจจะเจอมาบ้าง หรืออะไรก็ตามแต่มันคือการที่เราให้อภัย ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยอดีต ให้อภัยคนเหล่านั้นอะไรก็ตามแต่เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันมีไพ่นี้ My beloved my god my beloved อะ สวยมาก พลังงานสวยมากอะบอกว่าแบบ Though we may be physically apart, spiritually we are always united for love transcends space and time nothing is missing. ถึงแม้ว่าแบบว่าตอนนี้เรายังจะไม่เจอกันนะที่รัก แต่ว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่ขอให้รู้ไว้เลยว่าเราอะ มีจิตวิญญาณที่แบบว่าอยู่เขาเรียกว่าจิตวิญญาณของเราสื่อถึงกันเชื่อมถึงกันหรืออยู่ด้วยกันเสมออะ สุดยอดมากอะใต้ไพ่มี power ด้วยอะ power of love คือแบบ พลังงานสวยมากเลยอะคลิปคนโสด energy คนโสดไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ พลังงานสวยมาก แล้วแบบมาดูนะคะ ใครเปิดห้าข้อความให้นะ ใครเปิดให้ และดูนะว่า พลังงานของคนเหล่านั้นที่เป็น future love พวกคุณที่เป็นพลังงานของคนที่แบบรอคอยความรักเข้ามา คนโสดตรงนี้ที่รอคอยความรักเข้ามาห้าข้อความนี้ต้องการจะสื่ออะไร เดี๋ยวแบบขอทำผมสั้นอีกนิด เพราะเหมือนผมจะโผล่มา <laughs> เราเราก็แบบว่า เออ มีความสนุกกับผมตัวเองไปนะคะ <laughs> ทีนี้มาดู <laughs> มาดูกันนะคะไพ่แบบ ไพ่มีไพ่นี้ I feel like I'm drowning and you are my คือคือจะบอกเลยว่ามันมีพลังงานที่ลักษณะที่คนโสดบางท่านตรงเนี้ย คนที่เข้ามาหาคุณอะเขารู้สึกได้เลยว่า เหมือนคุณเป็นพลังงานที่ช่วยชีวิตเขาหรือปลุกชีวิตเขาที่ว่าเหมือนแบบเหมือนคนที่ผ่านอะไรก็ตาม หรือพลังงานของคนคนรักของพวกคุณที่จะเข้ามาบางท่านตรงนี้คือการที่เหมือนแบบเหมือนเขาได้หายใจอีกครั้งหนึ่งเหมือนเขาได้แบบว่าเหมือนถูกคุณฉุดขึ้นมาจากพลังงานบางอย่างที่เขารู้สึกว่าจะจมดิ่งหรือจะจมน้ำหรืออะไรก็ตามแต่ คุณเป็นเหมือนสิ่งที่ช่วยชีวิตเขาอะไรแบบนี้ ทีนี้บางคนมีไพ่นี้ I wasn't exactly ready yet so I ran คือ I ran คือจะบอกเลยว่า พลังงานตรงเนี้ยค่ะ มีพลังงานแฝงที่เป็น energy ของอะไรเก่าๆ เล็กๆ อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรก็ตาม ถ้าคนเก่า เป็นพลังงานที่เป็นคนที่ใช่ เป็นรักที่สามารถเป็นอนาคตได้ เมื่อเขาพร้อม เขาจะกลับมาในเวลาที่พร้อมเช่นเดียวกัน และกลับมาเป็น future love ของคุณเช่นเดียวกัน สำหรับบางท่านที่รักของคุณมีรักเก่าที่เป็นคนที่ใช่จริงๆ เพราะอะไร มันถึงมีไพ่ forgiveness ขึ้นมาค่ะ นะคะ ตรงนี้พลังงานสวยมาก ทีนี้ไพ่ตรงนี้มาบอกว่าต่อมาสำหรับข้อนี้ I think you are so sexy. Oh my god. I think you are so sexy. คำนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง บางคนอาจจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นเซ็กซี่จังเลย ผู้ชายอาจจะมองผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้เซ็กซี่จังเลย ผู้หญิงคนนี้ดูดีสวยเซ็กซี่ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ดูหล่อเซ็กซี่ หรือว่ามีพลังงานที่ดึงดูดอะไรบางอย่างถึงกัน พลังงานตรงนี้คนที่เข้ามาหาคุณเขาจะรู้สึกแบบนี้กับคุณเช่นเดียวกันค่ะว่าคุณคือคนที่น่าหลงใหล แบบ yummy sexy อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ว้าวไข่ชอบ ไข่ชอบจังเลย I did some research on twin flame resonate คือจะบอกเลยว่าพลังงานของใครตรงเนี้ยที่เป็นคนที่จะเป็น future ของพวกคุณอะเขามีการ search เขาเรียกว่า search เนี่ยแต่ที่นี้หมายถึงไม่ได้ search ใน Google นะคะ เขาค้นหาคนที่ใช่ ที่เป็นพลังงานคนที่เขารอคอยเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าไข่เคยเปิดหน้าไพ่แบบนี้ให้กับการดูดวงส่วนตัวของโปรห้าข้อความนี้ แล้วมีน้องบางท่านได้ไพ่เซตนี้ แล้วเป็นคนโสดที่รอรักค่ะ แล้วนี่คือคลิปโสดที่รอรัก เพราะฉะนั้น energy แบบใช่เลย มันจะมีใครบางคนที่รอคอยคนแบบนั้นอะที่ว่าเขาอะยังไม่เจอคุณ คุณยังไม่เจอเขาแต่เรามีพลังงานของการที่เหมือนเรา search ค้นหาค้นหาคนที่ใช่ ซึ่งเมื่อเรามาเจอกันแล้วเราจะรู้เลยว่าเนี่ยคือคนที่เราแบบ research เนี่ยคือคนที่เรา research และมีความที่เหมือนคล้ายๆกับว่ามันเป็น twin flame resonate คือมีความเกี่ยวข้องมากๆในเรื่องของจิตวิญญาณที่เป็นลักษณะของ twin flame อยู่ตรงนี้มากๆ ทีนี้ค่ะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้าย I think of and of wanting to see you.
ใครจะบอกว่า พลังงานเนี้ย มันเป็นทั้งข้อความที่หมายถึงพลังงานของคนที่แบบว่า เหมือนคนที่เคยเจอกันมาแล้วอะ แล้วแบบมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วคิดอยู่หลายครั้งมากว่า เออ อยากจะกลับมาหาหรืออยากจะกลับมาเจอคุณ คิดอยู่หลายครั้งมากๆว่าแบบอยากจะแบบ มีจังหวะที่ได้มาเจอ ได้กลับเข้ามาในชีวิตอะไรแบบเนี้ย พลังงานตรงนี้มีทั้งข้อความที่เป็นพลังงานของอะไรเก่าๆ แล้วก็อะไรใหม่ๆ บางคนอาจจะเป็นรักเก่าที่กลับมาเป็น future love ก็ได้ ถ้าคุณเป็นคู่กันจริงๆ แต่ตรงนี้มีพลังงานของคนที่เป็นรักใหม่ เช่นเดียวกัน พลังงานตรงนี้มีไพ่พลังงานของการ research twin flame และพลังงานตรงนี้ ไพ่แบบนี้ นี่คือไพ่ twin flame soulmate เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้สวยมากๆอีก energy หนึ่ง สวยมากๆค่ะ สวยมากจริงๆ ยังไงรับพลังงานบวกไปเยอะๆนะ สวยมากเลย สุดๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ไข่เอาพลังงานบวกมาส่งให้แล้วสำหรับคนโสดที่รอพลังงานบวกจัดให้แล้วค่ะ พลังงานสวยมากๆ สิ่งที่สำคัญอย่าลืม stay optimistic about your love life คิดบวก เชื่อมั่นศรัทธา พลังงานเหล่านี้เกิดขึ้นจริงได้ ไข่พิสูจน์มาด้วยตัวเองแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ ให้ยังรู้ว่ายังอยู่กับไข่ตรงนี้นะคะ รักทุกคนมากๆจากใจแล้วเดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า พลังงานหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน รักนะคะ บ๊ายบายค่ะ